สำหรับครีมลดเลือนฝ้ากระลึกยี่ห้อซิกของเรานะครับ มีสารสกัดที่มีประสิทธิภาพ สารตัวแรกชื่อว่า Brighlette เป็นสารสกัดจากแพลงก์ตอนนะครับ สารสกัดตัวนี้นะครับมีคุณสมบัติในการยับยั้งการผลิตตัวเม็ดสีเมลานินนะครับ แล้วก็มีคุณสมบัติในการฟื้นฟูเซลล์ผิว ปกป้อง DNA ของผิวทำให้ผิวของเรากระจ่างใสขึ้นอย่างสุขภาพดีครับ สารสกัดตัวที่2นะครับชื่อว่า Mela-Zero ซึ่งเป็นเทคโนโลยีจากประเทศเกาหลีใต้นะครับ สารสกัดตัวนี้มีคุณสมบัตินะครับในการยับยั้งนะครับกลไกการเกิดเม็ดสีผิวที่ผิดปกติ แล้วก็สลายเม็ดสีเมลานินที่อยู่ในชั้นผิว เทคโนโลยีนี้เราเรียกว่า autophagy ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ได้รับรางวัลโนเบลในปี 2016 ครับ สารสกัดตัวที่ 3 ชื่อว่า Tranexamic Acid ซึ่งเป็นสารสกัดที่ไปยับยั้งตัวเมลาโนไซต์ทำให้เกิดการผลิตเมลานินลดลงทำให้ผิวของเรากระจ่างใสขึ้นครับ สารสกัดตัวที่ 4 ชื่อว่า GYVCE เป็นวิตามินซีที่มีโครงสร้างที่เสถียรสูง ช่วยลดเลือนฝ้ากระโดยยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนส นอกจากนั้นสารสกัดตัวนี้ยังสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและก็อิลาสติน ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้อีกด้วยครับ ครีมตัวนี้นะครับ นอกจากมีประสิทธิภาพในการลดเลือนฝ้ากระลึกแล้ว ก็มีประสิทธิภาพในการลดเลือนริ้วรอยได้เช่นเดียวกันนะครับทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นเปล่งปลั่งสุขภาพดีครับ